ค่ะ อันนี้คือรูปตอนแรกอะค่ะ ตอนแรกก็คือว่าจะเป็น มีตาสองชั้นข้างขวาค่ะ แต่ว่าเป็นหลบในค่ะ ส่วนข้างซ้ายอะค่ะ ก็คือว่าไม่มีตาสองชั้นเลยค่ะ เป็นตาชั้นเดียวอะค่ะ แล้วก็คือพอหลังทำมาค่ะ ก็เป็นสภาพแบบนี้
อ่า
<laughs> ค่ะ ทำตาครบ 20 วันนะคะ ตาสองชั้นนะคะ ตอนทำคือไม่น่ากลัวเลยค่ะ ทีมงานทุกคนแล้วหมอเองก็คือแบบว่า ให้สบายใจมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เป็นการทำที่แบบว่าตอนแรกคิดว่าจะเครียดจะน่ากลัว แต่สุดท้ายแล้วก็คือแบบว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะ ทีมงานก็คือแบบว่า happy แล้วก็นิสัยดีมากเลยอะค่ะ แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บจริงๆก็คือไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยอะค่ะ ก็คือกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ ก็ล้างหน้าก็ต้องดูแลไม่ให้โดนแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นอกจากนั้นก็คือไม่ได้มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตต่อไปเลยอะค่ะ แล้วก็รักษาไปเรื่อยๆภายในแค่ น่าจะ 3 วันนะคะก็คือตัดไหมออกแล้วอะค่ะ แล้วก็แผลก็เริ่มดีขึ้น ภายใน 1 อาทิตย์ก็คือ เดินออกห้างได้อะไรปกติแล้วอะค่ะ คนรอบข้างโอ๊ยทุกคนชอบมากค่ะ แล้วก็คือว่าเป็นตาสองชั้นที่แบบว่าดูธรรมชาติมากๆ แล้วทำให้แบบ คือตอนแรกอะค่ะ ถ้าดูตอนแรกๆนะคะจะเป็นคนที่แบบว่าดูหน้าตาตกๆซึมๆอะค่ะ แต่ตั้งแต่ทำตาสองชั้นไปอะค่ะ คือแบบว่าเหมือนคนที่แบบว่าร่าเริงมากขึ้นอะค่ะ เพราะว่าปกติเวลาทำหน้าเฉยๆคนก็จะแบบหาว่าแบบหน้าตาหยิ่งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็แบบเป็นหน้าปกติ แต่พอเดี๋ยวเนี้ยทำหน้าตาเฉยๆอะค่ะ ก็รู้สึกแบบเหมือนแบบ light up นิดนึงอะค่ะ ก็คือว่าแบบมีความที่แบบ happy มากขึ้นนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นโง่ทำให้แบบโหงวเฮ้งดีขึ้นนะคะเนี่ยแผลจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือว่า heal หมดแล้วอะค่ะ แล้วก็ ล้างหน้าได้อะไรปกติเลยอะค่ะ แต่งหน้ายังได้เลยอะค่ะ
อ่า
ค่ะแนะนำโอ้ยที่นี่ดีมากค่ะ แล้วคุณหมอเก่งมาก แล้วคุณหมอนิสัยดีมากๆค่ะ คุณหมอแบบ very very supportive แล้วก็แบบทีมงานทุกคนคือแบบว่า happy แล้วก็ให้กำลังใจมากๆ ใช่ค่ะ คือแบบว่ากำลังจะ miss point หนึ่งก็คือว่าที่นี่คือทีมงานให้กำลังใจมากๆ แบบว่าก่อนช่วงที่ผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดอะค่ะ บริการดีมากเลยอะค่ะ ต้องแบบขอบคุณทางธีรพรแล้วก็คุณหมอชลธิศมากๆอะค่ะ ที่แบบว่า ทำให้ลิแบบว่า go through ประสบการณ์พวกนี้แล้วก็ทำตาสองชั้นที่ธีรพรนะคะ Bye.